สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้
จ้า
ให้หน้ามากินเป็นหมู่แทนเพจมิวสิกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้นี่พาหน้าเรามากินแจ่วฮ้อนเด้อจ้ะมื้อนี้เป็นแจ่วฮ้อนเนื้อค่ะพี่น้องจ้าเบิ่ง
จ้า
บ่เน้นผักปานใดเด้พี่น้องก็จะมีโหระพามีผักบุ้งนะคะ พี่น้องแล้วก็กะหล่ำแล้วก็มีเห็ดเข็มทองนะคะ ที่เด็ดเฮาพี่น้อง อันนี้นี่เป็นตับหมูเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้นี่เป็นเนื้อขาลายเมืองพี่น้อง งามงามจ้ะนี่
จ้า
ให้พี่น้องมึงนี่เนื้อขาลายนะคะ ตั้งน้ำให้มันเดือดละค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปใส่กันจ้ะมาพี่น้องเมื่อกี้รถเพิ่นแตกแซวแซวพี่น้องข่อยย่านจะบ่ได้ยินเสียงข่อยสู้ เอาน้ำซุปพี่น้องจ้ามื้อนี้ล่ะใช้น้ำซุปแจ่วฮ้อนเนื้อนะคะ พี่น้องจ๋านี่หนึ่งขวดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ พี่น้องผสมน้ำได้ถึงเจ็ดร้อยมิลลิลิตรด้วยพี่น้องจ๋า เข้มข้นหอมห่วยห่วยพี่น้อง นี่
เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่น
คือว่าข่อยหิวข้าวบ่ หอมหอม
ได้ทั้งสองอย่างเอาบัดที่นี่คนเพิ่ม ความเร่งไฟกระทะพี่น้อง หอมคักพี่น้องจ๋า
โอ้ จะแซ่บ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำตกข่อยเด้อ
นี
สองสาว
่
ชอบสาวไหนเรียกเอาเลย
นี่
บื้อ
มีทุกสาว สาวนี่มีลูกมีผัวแล้วสาวนี่ก็มีลูกมีผัวสาวนี่ท้องอยู่พี่น้องเอาเอาผักใส่พี่น้องจ๋าผักนี่ตามใจชอบเด้อค่ะพี่น้องจ๋า
<laughs> ไป อืม
แจ่วฮ้อนส่วนมากมันก็จะมีกะหล่ำมีผักบุ้งพี่น้องผักแพวจั่งซี้นะขึ้นฉ่ายโหระพาจ้ะ
มักผักหยังก็ใส่ลงไป่เด้อจ้า
แม น พี่น้องมักผักอิหยังก็เอาใส่แล้วแต่ผู้มักกิน
แซ่บๆนำกันจ้า โอ้ผักบุ้ง ตัวตัดตีเถอะเนาะ
โหระพาก็งามเลยน่ะ
เนี่ย
อวบๆหอมๆเจโองามคือผู้ปลูก
แต่ของยาตัวนี้ อื ม ของยาเนาะ
งามเหมือนคนปลูกนะคะใส่กะหล่ำก็ค่อยแซ่บพี่น้อง กะหล่ำ กินสุกก็แซ่บกินดิบแฮ่งแซ่บแต่ว่าเขาให้กินสุกเพราะมันยาหลายเนาะน่ะเนาะ
แม่น ส่วนมากจะ
แต่ว่าก็มักกินดิบคือเก่า
มันก็แซ่บทั้งสองแบบล่ะ
แม่น
ลวกกินกับป่นแฮ่งแซ่บพี่น้อง
แม่นหวาน
หวานหวานซะแล้วเอ้ย
อืม เห็ดเข็มทองใส่ผู้เฒ่ายำดีๆติดแข้ว
เออ คนหนุ่มก็ติดเด้อเด้อ
แม่นโอ้คนหนุ่มมีจังหวะอยู่
เด้เออยา
ฉันมีจังหวะอยู่นะ
เด้ แต่ข้อยกินยามใดติดแข้วข้อยยามนั้น
อืม เห็ดเข็มทองพี่น้องยำดังกึบๆดี เอาใส่ผักขี้ริ้วเนาะ
แจ่วฮ้อนกินยามใดก็แซ่บเด้อจ้า
อืม
มื้อนี้หนาวหนาวแดดออกยังหนาวอยู่
ข่อยสะออนเนื้อขาลายไปซื้อมาพี่น้องเบิ่งอีแม่เพิ่นหั่นให้บางงามคือผู้หั่นนี่ต้องย้องเลา เดี๋ยวสิบ่ได้กิน
<laughs> งามอีหลีล่ะ
ตับพี่น้องอันนี้ตับหมูนะคะหลายกินตับหมูพี่น้อง อืม
ป๊อดหมอฟดบุบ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 อยู่ เป็นตาดีใจเนาะ
อืมอ่ะ เอาใส่ไปเสียไว้บ่เบิดเท่ากับหลังไม้กันเลยตัว
กินเบิดบ่ละเฮา โอ้
ถามมันสุกพี่น้องบัดมาพี่น้อง มันมีน้ำจิ้มพร้อมเด้อชุดหนึ่งนี่น้ำจิ้มมันเข้มข้นมันบ่
มาแล้วจ้า
เมืองหลายที่เห็นหน้าแล้วถ้าน้ำจิ้มมันเข้มข้นไปสำหรับพี่น้อง น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนหรือน้ำซุปอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋าเทไปผสมแล้วก็คนคนคนเด้อค่ะ
อืม
เป็นอันเรียบร้อยแซ่บ
สุดยอด
เป็นไดน่ะลวกปากบ่
บ่ค่อยเป่าแล้วแม่
เด้ เอากินเด้อค่ะมากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเบาลงจักหน่อยเนาะน่ะเนาะ
จ้า
เป็นตะลวกปากหลาย
อืมมาเด้อพี่น้อง
ไปเอาผักขี้ก่อน
ตับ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 พูดแล้ว
หอมมือห่วยปุ่นนางบิซี่หอมห่วยห่วย
หอม
ของมักนาง แจ่วฮ้อนต้องกินฮ้อนๆ
นั่ง
กินได้ทุกโอกาสนะคะพี่น้องจ๋าคืออยากกินยามใดก็กิน
เอาไปต้อนรับพี่อั่นสงกรานต์ก็ได้จ้าจ้า
อืม แม่มอืม
พี่น้องมาหลายๆคนโอ้ยฟ้าวสั่งแล้วจ้ะแม่น
สงกรานต์ปีใหม่เนาะ
สงกรานต์ปีใหม่ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะวะ
อืม
อืม
เดี๋ยวกินข้าว บอกให้หัวกันฮ้อนโพด อยากเป็นอ่ะ นัว อืม อืมเสียงไหม
น้ำจิ้มมันก็แซ่บแซ่บ โอ้
โอ้ควันห่วยๆอยู่ อืม
เป็นจั่งใด
แซ่บเนื้อพี่น้องขาลาย
เนื้อก็นิ่มๆดิ ยำง่ายพร้อมเนาะจะว่าบ่
อืม แม่นแล้วต้มโดนพี่น้อง
อืม
พอสุกแซ่บๆถ้าโดนมันหยาบมากเนาะ
แม่น
อืม แซ่บแห้งจนหอมเพลงมิวสิกพี่น้อง เมนูนางมัก อืม
แต่ข่อยก็มักเด้อจะเป็นจั่งซี้
แม่น สู้ตาย
<laughs> สู้ตายค่ะสู้ๆ
อุดวะ บ่จิ้มก็แซ่บจิ้มก็ได้อีกรสชาติหนึ่งค่ะพี่น้อง
เด็กน้อยก็กินได้แล้วน้ำจิ้มมันบ่เผ็ดเด้อจ้ะรสชาติพอดี แซ่บคักแซ่บแน่เลยโอ้น่ะ
แม่น อืม แต่คือแบบผ่อนแล้วมันก็บ่ผ่อนให้หลานล่ะ
ก็ยังว่ามันจะแห้งขึ้นแห้งขึ้นนี่ล่ะ
จ้ะอืมนี่ลงแล้วเออก็พอดีแล้วนะมึงเอา
<laughs> อืม
มึงบอกสีแดงเดี๋ยวเนาะอืม
อืม
อืม แซ่บแท้
บ่ผิดหวังนะจ๊ะเนื้อเนี่ย
อืม กิน
แซ่บ จ้ะ
สะออน ตักน้ำจิ้มใส่ก่อนนะ ใครเป็นผู้มากินน้ำจิ้มน้ำจิ้มมันจะหอมๆพี่น้อง รสไม่ได้เผ็ดมากนะคะกลางๆผู้เฒ่าเด็กน้อยสดได้สดแสบคล่องคอจ้ะ
นี่จ้ะคุณอ่ะ เออข่อยเคยกินได้แต่ผาคิดดูแต่ได้บักหลาย แค่มักข่อยเลยเนี่ย
อืม เพิ่งแซ่บเพิ่งหอด
แม่น ถ้าเครื่องบินที่ไม่ได้เป่ายากหรอก
ถ้าเป็นร้านหลาได้พี่น้องฮ้อนๆสิบ่ได้เป่ายากดอก มันยำเด็ดเลย
มันยำเลือดอมซื่อๆหรอก
อืม มันปิดจ้าห่อนไร อืม ให้แม่มา กินแบบว่าวงสินั่นน่ะเนาะ
แม่น
ฮ้อนๆสิเขาจุ่มกินพี่น้อง จุ่มสิอันนี้ข่อยปิดกระทะเลยเด้อ จุ่มมาเสียพี่น้องเนี่ย มันจะเพิ่นจิ้มกินเลยพี่น้อง
ถึงว่ามันว่ามันเศร้าหวนเด้อหมอเนี่ยโอ้
อืม
สุกกับหมอกันได้จ้ะเพราะว่ามันหวนดี
อืม แอน อืม ตับ อืม
ตับกะหวาน
ครับพอดีหนาบ่สุกเกินไป
แม่น
อืม
โอ้ย ข้อยว่าสิโซ่เจ้าค่ะ
อืมพี่น้อง อืม อืม
บ่อยากสิบรรยายเด้อ
เนื้อพลอยเนาะ
แม่นเอาอีกจักสามหม้อก็สิ
อืม
บ่อิ่มหรอกพี่น้องมันแซ่บไปเยอะ
เนื้อค่ะแซ่บไปเลยพี่น้อง
มันข่อยบ่เป็นถ้วยแล้วติบัดนี้
พลอยดี อืม อร่อยมาก กินแล้ว อือหือ สมอยาก
อืมมันแซ่บไปดิ
อืม แซ่บ เบิ่งเด้อทานยำรสพี่น้อง บัวบัว อืม โอ้ อืมได้การ ลืมบอกพี่น้องนี่ หนึ่งชุดจะได้น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ อันนี้เนื้อล่ะกินเนื้อเด้อค่ะมื้อนี้ผู้ใดบ่กินเนื้อเอาหมูกับมี่ค่ะนี่ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินจ้ะพี่น้องจ๋าทักแชทมาพี่น้องรีวิวหลายลูกค้าซื้อซ้ำพี่น้องจ๋า เป็นรสชาติที่ไม่เหมือนใคร ผู้เฒ่าสดแสบสดง่ายเด็กน้อยกินได้จ้ะ
ผู้เฒ่ากินได้เด็กน้อยกินดีเด้อจ้ะ รุ่นสี่สิบปีแห่งมักคัก
หยาบปานเด็กกระสูว่าดิ
โอ้ เนียน <laughs> สู้ๆค่ะ โอ้ย
ต้มผักเปื่อยๆให้ผู้เฒ่าเนาะ
เนียน
สดกินกับน้ำ
โอ้ย มันเป็นอีหยังล่ะมื้อนี้ <laughs> ข่อยว่าสิบ่ใส่ดอกมาตักตะเกียบนี่โอ้ย ไม่ยาก ไม่ก็ได้
อืม แซ่บแฮง จ้ะ แต่ค่ะ
เนื้อขาลายมันนิ่มดีเนาะจะว่าปะ
แม่น นิ่ม เพราะว่าเฮาอั่นเฮาบ่ได้ต้มจนมันสุกแข็งแล้วน่ะเนาะ เฮาจะต้มแบบพอดีพอดีอะพี่น้องเห็นบ่น่ะ สุกหลายมันหยาบ แต่ว่าอย่าหั่นตอนหนาเด้อพี่น้องผักอัน ขาลายนี่ หั่นตอนบางๆ
เอาต้นยางยังไม่ได้
แม่นพอน้ำมันเดือดก็เอาไปสะดุ้งกินจั่งซี้ อืม แซ่บ มันปีใหม่สงกรานต์เนาะ ใส่เบียร์จักขวดเฮ้ยกินบ่ได้ดอกท้องแล้วอด
เนี่ย
พี่น้องถามว่า กินข้าวหลายบ่ หลายจ้ะ หลายกินหลาย โดยเฉพาะยามมื้อแลงยามมื้อคืน
<laughs> ทีสองยังกินอยู่
อืมกินบักหลาย บ่กินมันนอนบ่หลับเลยพี่น้อง กินแล้วมันถึงจะหลับ อืม อืม แซ่บ
มึงข่อยเพื่อ มาพี่น้องมา
ขวดหนึ่งพี่น้อง ได้บักหลาย อืมแมงวันก็อยากนำ โอ้มีแห้ง
สดน้ำโกโก้ไม่แห้งหรอ
แม่น อืม ทำไมเขากินข้าวมาหลายก็นี่เขาเพื่อได้กินเนาะน่าท่านกินข้าว ตั้งแต่ฟาดก๋วยเตี๋ยวแล้วถ้วยหนึ่ง อืม ค่ะ
โอ้ถูกใจแฮง
เนาะ
แม่หมอนไกลไปเลยพี่น้อง
แซ่บ ว้า บ่แซ่บว่าจะโพมาจูบมันยายปุ๋ยเด้อพี่น้องอยู่บ้านน้องโพด แต่ละข้าม
ไม่อยู่รถ <laughs> โอ้ยถ้าบ่ได้กินยังบ่แซ่บมันอยู่ของเมียหมดแล้ว
มา
อันนี้ว่ามันโอ้ยบ่ได้อยู่ของเมียหยังดอก เพราะว่ากินยังก็แซ่บปลาแลลูกสางนะจ้า
อืม
แซ่บโพดโพ
อืม แซ่บ เป็นหลายคนหนึ่งแซ่บมากเนาะ
อืม แม่
อืม เพิ่น พอไหม
เดี๋ยวกินทันข่อยบ่เจ้า เจ้าสองข่อยหนึ่งพุ่นเด้อ
ท่าน ท่าน
<laughs> เว้ยข่อยสาวได้สาวเด้อพุ่นน่ะ
ส่วนมากหนูจะเน้นแต่เนื้อเนื้อแล้วเนี่ย
<laughs>
ผักเอาไว้เท่าไหร่นะ ในถ้วยเนี้ย อืม
อืม
ทำให้รูปไป
น้ำจิ้มก็แซ่บเนาะ มันบ่เผ็ดจนเกินไปไหม
เอาที่บอกพี่น้องถ้าน้ำจิ้มเนี่ยพี่น้องว่ามันเข้มข้นไปเนาะ ให้เอาน้ำอุ่นมาใส่เพราะว่าให้มันแซ่บไม่ดี น้ำซุปเนี่ยตักใส่จักหน่อยนึง แซ่บ เพราะน้ำซุปน้ำซุปอ่านน้ำจิ้มเป็นสูตรเข้มข้นพี่น้องน้ำซุปกับสูตรเข้มข้น บ่หาแต่ซื้อสร้างหลายน้ำจิ้มอ่ะ เอาน้ำซุปไปกินหลายคนอ่ะ ขวดนึงกินได้ประมาณหาคน น้ำซุปนึงอ่ะ อืม
อืม
อืม อ่าแซ่บ
เป็นจั่งใด โอ้
ลงตู่ ยาวอยู่บ่ได้ยาย
โอ้ยข่อยบ่ตั้งแต่หมอหนึ่งข่อยบ่ได้กินข้าวเที่ยงข่อยโอ้ยข่อยมันสุดยอดอยู่ดอก
แบบ เอาผักคือจะมักเปียเปียลองดู
เจ้าฟ้าวกินฟ้าวใหญ่ของข่อยกินแล้วใหญ่พอแล้ว
หลังไม่ต่อยพี่น้องกินโชว์แค่หนึ่งหม้อพอ
ถ้าหมอสองหมอสามโอ้ย
อืม
กินแล้วนอน
มัน พอไม่ได้เก็บผ้าเขาเนาะ
<laughs> เพราะว่ามันอิ่ม
แมน อืมมาเป็นน้ำหนักก็ได้อ๋อ
จ้ะ โอ้ยเหงาบนค้อนเจ้าพุ่น
อืมครับ
ถ้าใส่อีกน้ำจิ้มก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งเด้อจ้ะ
อืม แมน
เป็นหอมหอม
อืม ตะออนนั่นเนื้อขาไล่
อืม
เผ็ดจ้าเพียขมขม จิ้มเป็นจุนะเอ้ย
ลวกก่อนเด้อจ้ะ
อืม
เพราะมันสิแซ่บ เนื้อขาลาย
มันพูดแขวดีไม่ค่อยหย่ำ
อืม
แต่ถ้ากินดิบนะ
อืม
เอาเนื้อเสือไม่เห็นยังแสบน่ะหาลืมหาลืม
แม่น
ลืมคือพอมัน
ในป่าเฮ็ดได้งามอีหลีเด้เนาะเบิ่งแหน่เอออีหลีเด้เบิ่งแหน่จ้ะ
มันเอาให้บาง ก็เก่งเนี่ยเปิดร้านขายเนาะนะ
แม่น
หั่นด้วยมือเลยพี่น้องมึงบางทีละ
เออพุ่นน่ะ แบบนี้เด้อพี่น้องเอาไปผัดกะเพราก็แซ่บโอ้ยกินกับแจ่วขอเจ้านี่ดึงหูบ่ออกเลย
ที่แม่เป็นหั่นหรอกวะ
ของเฮาไงหั่นบ่ได้คือเราดอก
เอาหั่นบางเลยดิ อืม แซ่บ อืม เออ
มาขอจักหัก
เอออิ่มบ่
อ้าวอิ่มไหม จะฝ่ายอมแพ้จะฝ่ายอมแพ้
เพื่อนมีขนม อืม ไปสะออนน้ำซุป
แซ่บอีหลีเด้
อืม ยังข้นอยู่ดิพี่น้องเนี่ยเติมน้ำดีๆด้วยนี่ อืม เพิ่มอีกบ่
อ่ะบ่
เพิ่ม
สูไปดอก
ถ้าล้างไม่บ่ติ
แม่น หากินพอหอมปากหอมคอเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
พอหอมปากเราค่อยบ่ท้ายถ้วยหรอก
โอ้ย สวง คนไทยรู้จักคำว่าสวงไหมคะ
ตัวผู้ใด
มันโล่งเนาะ
แม่น
เวลาสดแบบอุ่นๆร้อนๆไหมพี่น้องจ๋า
ถ้าผู้ใดเมาเหล้าขึ้นเด้อมาโชว์ตัวนี้เบิ่งเด้อ
อืม โอ้ย
ข้อยว่ามันสุดยอดเลยล่ะ
สดชื่น มีแห้งอะนะพี่น้องนะบ้านอีสานบ้านเฮาก็โอ้มีแห้งยาวๆ โอ้ โอ้ สดน้ำนัวอีหลี โอ้ผักขี้ริ้วนี่ดิคือบ่เอาไปหมด เอายำจะปึดก็ได้ อืม มันยังหวานอยู่เลยนี่ อืมแมงวันมา เนื้อสดเนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้อง แซ่บแห้ง สะใจ เฮ้ย
เออหมอเนี่ยถ้ามาข่อยดึกผู้เดียวล่ะ ร้านสู่ข่อยบ่ได้ดอกขนาดมีข่อยสองคนดิ
แซ่บมาหมดแหละพี่น้อง นี่ต้มเหยาวกินได้อีกนะคะ บอกเลย แค่นี้นี่
เอาอีกวะ
เฮ้อ
โอ้
เอาอิ่มหรอ รสตะนามเนี่ย อืม
สุดยอดเลยค่ะ
นัวละ
นัวดี
คุณหอนยาย ยายไปกินน้ำเลย แล้วขึ้นสวรรค์ก่อน ผู้เฒ่ามัก
อืม มื้อแลงมากินข้าวแลงดอกข่อยว่า มันโพดโพอลังการแฮง
อืม
ซีนลงท้องข่อยมื้อนี้โอ้ย
เนาะหลับจับเป็นกลุ่มใส่หมดเด้ ไม่แม่ใส่หน่อยได้พี่น้อง ใส่บ่หลาย แนะนำพี่น้องจ้าผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวอยากสดแล้วคล่องคอเด้อพี่น้องผู้เฒ่านี่สิเจริญอาหารเนาะนะเนาะเด็กน้อยก็กินอร่อยนะคะพี่น้องจ้าเอาก่อนเฮาสิจากกันไปได้อค่ะพี่น้องใครสนใจ แจ่วฮ้อนนะคะมีทั้งเนื้อแล้วก็มีทั้งหมูนะคะพี่น้องจ้านี่นี่ แพ็คคู่อย่างนี้ซุปแล้วก็น้ำจิ้มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด้วยค่ะพี่น้องจ้าสำหรับท่านที่โอนเงินเด้อค่ะเอาสำหรับคลิปนี้หล่าพากินกับนาปุยไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า